สำบายดีพี่น้องแม่ยายเงิงเก็บข้าวกาก
มื้ออื่นเช้าเจ้าก็ไปเปง
มึงไปได้ส่งมาแต่ไสกะมุน
ไม่อะไร
<laughs>
จะอะไร
ก็งามมาแล้วเว้ย
อืม
ปิดแต่ว่า
เออ หรือบ่ปิดก็ได้เด้นะถ้าอบตัวนี้ตัวนั้นเหมาะตัวนี้
เอาให้พอก่อน
เออย่อลงมา
เอาสองอัน
มาถอกใส่ซ้ำพี่เว้ย
สบายดีพี่น้อง สามเสือนะ
ทำเถื่อสบายดีพี่น้องครับปิดกล่อง ไปเฮ็ดปัว
ใช่น่ะมีบ่อเฮ็ดปัว
เอาใส่น้ำใส่หนึ่งแล้วก็เกลือแป้งนัว รอบเด็กพี่น้องเอ้ย รอบเด็ก ใส่แป้งนัว
เกลือมัน เป็นหนังจะกระจอกนึงเนาะ
น้อยหนึ่งเฮ้ยบ่ต้องใส่หลายเดี๋ยวมันก็อุจุออกเองมัน
จอกนึงก็ได้กบแล้วจ้า ใส่เกลือเลย บ่
ทอดเลยเอาเกลือใส่ไปนะ
เก็บมาเนี่ย
มึงลืมมันเสือดำตัวกูเอาให้มึงบ่อยู่ในเฮือนนะ เสือดำมีคอนะ ตัวน้อยๆนะ มันบ่พอดีกูให้มึงนะ
นั่นนะ
พลาดไว้ในเฮือนนะ
เบิ่งก่อนนะ ว่าคือบอก
มานั่งพี่
ก็เอาความบอก
ไม่เน่าเลยคอเลย แซ่บเนาะ
น่ะเห็นบ่
อืม
บ่แม่นผีไร
ฮะ
ผีไร
ก็จะว่าแล้วบ่จัก ผิดชัง
นั่งขาแม่บ่คือก็ละขา
พี่ สาวซื้อคนงามพี่ โอ้ยนี่
ก็ยินกันยังว่า นี่
ข่าวดีรอบเด็กพี่น้องเอ้ยป้าน้องยุกิเพิ่นกาฝากเงินมาช่วยน้องน้ำมนต์คือกันพี่น้องเอ้ย 2,000 บาท เด้อเฮ้ย
ขอบคุณนะแม่
ขอบคุณหลายๆเด้อ
อากาสิสีข้าวสิเอาข้าวให้2 สอบ
โอ้ยสา
<laughs>
ธุขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณหลายๆ
แล้วก็เลยแม่ว่าแม่ก็เลยว่าสีมาแล้วเด้สองคน
อ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพ แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อป้ายูกิ
อืม
ความเจ็บอย่าให้ความไข้อย่ามีเด้อว่าอยู่กี้เอ้ย
อายุมั่นขวัญยืนเด้อ ดีใจ
รวมใส่กันยอดเฮากันพอดีอยู่ใน
อืม อืม
15,000 บาทแล้วเด้
อืม
พ่อเลย
สาธุโอ
เนี่ย้
ยวิทย์แล้วเด้เฮ้ยงานคอโต
อืม
อืม
ดีแล้ว
อืมวิทย์แล้วเฮ้ย
นี่ตายแล้วบ้าน
อย่างง่วมอย่างเหงา
หายเข็น
เป็นยังเตือนแล้วบ้านน่ะ
อืม อย่างง่วมอย่างเหงาอย่าสูบอย่าใส่
อืม
ที่เศร้าเนาะ
บาดนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาแก้แล้วก็ป้า
อืม หวยเนาะมันคิดยังบ่ออกเนาะเว้ยบ่มีสิกินแหละผัดยังสิมาจัดงาน
ลูกสาว
โอ้ไปคิดล่วงหน้าโอ้ยนี่ยังบ่จุบยังสิมายืมอีกแล้วอยู่
อยู่
มันก็
ให้
คิดไป
พ่อ
เนาะ
บาดนี้เขาว่าสิไปยืมน่ะปัญหามันอยู่ที่ว่าเขาสิให้ยืมต่อบ่หนี้เขาหนี้บ่ทันใช้เขาเบิดน่ะนะ
ต่างๆนะ
มันนี่บัดนี้ขี้ดอกเนาะมันก็แพงแหน่พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าก็
อ้าว
เอาหนักแหน่เลย
เอาเงินมาใช้วัฒนงานก็อยู่ไหวเลยเนาะ
<laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
คันบ่มีเสี่ยวก็บ่ได้เฮ็ดแหล้ว เฮ็ดก็สิยืมหนี้ยืมสินเขาพู้นแหละ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
ขอบบุญขอบคุณไม่เสียวอีกหาใจบ่ได้ไม่เสียวไม่
ใจหลายๆ
เป็นดำเลย
ยอดเฮาทั้งเบิดก็เนาะได้อยู่ 15,000 บาทก็คือเซาซุยเว้าในคลิปก่อนหน้านี้หั้นแหละเนาะพี่น้องและมีป้านางทางอัน
ติด
สวิตบ่แม่นทางประเทศอัน
สเปน
<laughs> สวีเดนยายเพิ่นว่าฮอดสเปนแล้ว
มีเด้
ป้านางทางสวีเดนเนาะ10,000
สวีเดน
บาทและก็ ป้าน้องยูกิ2,000 บาทและก็พี่สุ1,000 บาทและก็
หญิง
พี่บีทาง เนเธอร์แลนด์ 2,000 บาทรวมใส่กันก็พอดีเป็น
อืม
15,000 บาทแม่นบ่พ่อเสี่ยว
อืม พ่อบ่น่ากินเอามือกินน้ำทางมัน
จักลงไปว่างานนะ
ฮะ
พอดีงามพี่น้องเอ้ย
ก็ได้ด้วยนะกับพ่อเผื่อหาซื้อมากินกับป้ามันก็ซื้อ กินน้ำทางน้ำทอก
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
อืม
โอ้ยดีใจหลายพี่น้องเอ้ยสิได้ลุล่วงไปงานเสี่ยวก็ดี
อืมจะได้ประจัดงานให้เสี่ยวเนาะ
ก็สิบ่ได้เห็นนั่น ก็รอเบิ่งรอชมมื้อจัดงานเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า
แม่นเพิ่นกา
เอาอีกบ่แม่สักถ้วย
เพิ่น ฮะเออเอามาล่างเอามา
มันก็สิบ่ได้ไห้ในห้องคือว่าหั้นแหละเนาะมันก็สิได้เซา
อืม อืม
บ่มีแม่บ่ไป
ต้องได้เศร้าแล้ววันนี้
อืม
หน้าโคกก็จะมีหน้าบ้านก็จะมี
หายขอหายเข็น
เออ
คันบ่ คันบ่มาหาเสี่ยวเนาะ
ได้ จากว่าสิเป็น
บ่จัก
เออบ่จักคันบ่มา
อืม
ไปมาสิจ่ายจัง
อืม
สุดสุดตายสุดจะมาเลย
อืม
เอออันนี้เดมุน
เออ
ดีนะ
เอาอีนี้แล้วเสื้อ
อืมมัน
เราบ่พลาดเลย
อะไรแล้ว
แม่ว่าหากยั่งเลยมันก็มีแนวกอมมากอะมันก็ติดใจเฮา
เรา
อันกระปวดซะได้อันเพิ่นอยากไปกินข้าวปุ้นนะก็เด้
อืม
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้น
แนวนั้น แนวนั้นคันสิเป็นมันหาลงมาหมด
อืม
คือจังว่าไปแล้วนะ แม่ว่าจูงไปหรอกสิอาสิแหละ
อืม
ก็ดีแล้วเป็นกันยังรู้เนาะรู้วิธีแก้
อืม
เพราะมันโทรขึ้นมาตะกี้กันทางการแล้วแต่คุณ
เนาะ
อืม เรียนเป็นผม
หาการก็ได้เอื้อน้องเฮาหาให้ให้พ่อหาให้
อืม
ก็ได้ไผเป็นหยังไผเจ็บไผโชปัวก็บ่เซา ไปไสก็บ่เซาแล้วก็ให้เพิ่นหาการให้เพิ่นก็จัก ถ้าเพิ่นว่าตายแล้วก็ตาย
มันบอกแจ้งนะ อันนี้ก็บ่รับเดี๋ยวก็บ่เอาอีกซ้ำก็พัดให้อยู่
มันบ่เห็นแม่นก็
อืม
ถ่ายพัดหามือ
เลยสิได้เมื่อก่อนสำเร็จเลย ขอบคุณแทนคุณพ่อใหญ่พาย
อืม
โอ้ยมันนั่นก็มาไทยหน้านำเราสิ
อืม
แล้วไป
ได้ไทยซอยหลาย
อืม
ซอย
คนอยู่ดอก ผู้สองผู้สี่อีก
อืม
เราสิไปซอยมือให้เธอค่าเอาตะกะเหมือน
ค่า ตะกร้าหาบ่เออได้ช่อยไล่ดอกพ่อใหญ่ก็ดี
ค่าเอาตะกะเอา
เดี๋ยวซอยได้อยู่ดอก
พอดีแหละเดี๋ยวบัดขึ้นมา
อืม
มาดำหน้ากับไทยซอยแล้วเลย
รอบใหม่
เออบัดมาดำหน้าไปแล้วพอซอยเฮาก็ไปซอยก็เบิ่ง
อืม อืม
เมื่อนี่โตกาไว้บ่
อืม สิได้เฮ็ดนาอยู่บ่เสี่ยวลงเมื่อนี่
บ่ทันหูคักตัวนี้
หาข้าวปูก่อนนะเอา
เบิ่งสุภาพฮัก มันก็
ของบ่ได้เฮ็ดเนาะข้าวปลูกก็ยังบ่ทันได้แม่นหั้นแหละ
บ่ทัน ได้อันนี้กลัว <laughs> เขาผูกก่อนนะฮะ
โอ้ยพักผ่อนซะปีนี้
เขาปลูกมันได้เพื่อให้เขาไปสีจ้ะ
ไหนสิกินเบิดแล้วเด้
เอาเมื่อยดำหน้าค่ะ
พะโบ
มันบ่เว้า
มันแข็ง
พะโบเว้าเช้านี่เขาปลูกเด้
อืม
อ้อ
ดำก็เป็นฟอยเอา
มันก็หายแล้วติ
มันก็กินแล้วสิ
จักจะได้แหละมัน บ่งามเลยไง
ดำจนอยากตายก็บ่
กระเทาะ
ดำจ
ดำมือหัวผู้มือนี่
นเปลี่ยนเบื้องซ้ายพุ่น
จีกบ้านนะแนะนำหน้าหินแห่หินด่า
ไหน้ำก็มีนางไหน้ำก็มีและเจ็บแฮะ
โอ้ย
ไทยนี่ดังกบเขกบเขนะ
มันแข็งแห้งอีหลีเลยพอ มันสิซ้ำใดซ้ำหนึ่ง
ไทยกับบ่ได้ไทย
เขาสำดินทรายค่ะแหล้วเนาะเฮาย้อนๆแล้วมันก็
เออ
โอ้ยมันดำม่วนแล้วแหละ
ยังอันน่ะ
ดำมวนนะดำดินจ่าย
ไปยำยำนั่นติ ปักแห้งก็บ่ได้ ปักเดือดก็บ่ได้ค่ะ
แต่เคยไปดำน่ะนะหน้ายายถีบสนทั้งหนึ่งนั่นน่ะ
โอ้ยยายทิพย์ยังบ่ได้เสียวน้องหวายเด้อ
อัน บ่อนหนึ่งน่ะพระลานหินน่ะเต้ก็ว้ายเต้ก็จนห้องมันยังอันนี้
อืม
โอ้ยของยายเขาดำกว่า
<laughs> เออห้องอีแม่ยังพอดำบ่มุ่นปุ้ยยอมนะมุ่นเอ้ยคันว่าจังซั่นน่ะ
อืม
แม่พ่อดำ
อันนั้น อันนั้นแหละเขาจัง
อันสีจนสิบ่เข้าคันขาดไหวฮะ
อืม
เขาจัง อยากเฮ็ดแต่ไร่
ทั้งบ้านชุโตน่ะชาวไร่ของแท้
หน้าลิ้นด่าจะไม่ยอมได้บ่
ทั้งบ้านชุมเฮานี่ชาวนา
หน้าลิ้นด่าไม่ยอแข็ง
ฮะ
อืมเจ้าหน้า
ไม่ยอแข็ง
อืม
แข็ง
มาขี้หิน
เมื่อกี้ยิน
หน้ากู ขาดทิพมือยังลงบ่ได้
แล้ว
มันแล้ว
เมื่อกี้ยินแฮ
ทั้งปากเซน่ะชาวไร่ชาวสวนอะนะมาตกมาทางบ้านชุมเฮานี่ชาวไร่ชาวนาชาวนาโดย
หน้า
อืม
เฉพาะอันนี้นะ
หน้าทาง
อืม
ทางพุ่นน่ะเขาเจ้าเพิ่นบ่เน้นเฮ็ดนาญ้อนว่ามันบ่งามมันเป็น หินหอยสลอกสลีก็หลาย
หลาย
ทางชุมเฮาผัดไปปลูกคันไปปลูกมันผัดได้ขุด
เฮ็ดก็ยาก
ขุดจนอยากตาย
บัดน้ำมากับ พวกดำน้องก็เรียบร้อย
ตาย
เรียบร้อยเบิดเลยบ่เหลือฮอดหอย บ่จะพอกบพุ่นนะ ยังบอก
หอยหั่นน่ะหลายแต่ไปเยื่องเขียดน่ะ
อันนั้นเด้ปีปะเนาะเออเออเนาะแล้วเสาสวนน้องเออน่ะน้องจอก
อืม
น้ำมาบาทเดียวเรียบร้อยเลยไหลแต่ให้น่ะความน้องหันขับขับถีบ
อืม อืม
เขากำลังขึ้นงาม
เหงาสุด เหงาสุดลงเลยไหลลายโดนนะ
เขาหน้าน้องเขาอันนะ
แค้นแน่เนาะ
น้ำมาบาทเดียว
หอยกินเบิด
ลุบเลยเซาเข้าสั่ง
จะว่าละแค้นแหละ
อืม
เฮ็ดเสียเหือเสียแฮง
เฮ็ดเสื้อซื้อให้แล้วจ้างผู้จ้างคนเรา
หน้าคอยคือกันอันซิปไฮหันโอ้ยดำหยากดำสะดำอึ้งอึ้ง
อันนี้เฮ็ดนี่แม่แล้วกูนะ
สิบสอบ
เนี่ยที่แม่หินหันเก็บจนเมื่อยเก็บขึ้นน่ะ
ฟังแต่ว่าได้ 10 สอบ
หินส่งกระปะกระปะนั่นนี่
โอ้ย
เก็บขูดขึ้นที่จังไดไถออกมาก็พ่นขึ้นมาอีก
ทำปูมือปูตีนบ่อึด
ไถแต่ละปีมันได้เก็บ <laughs> เก็บขึ้นมาเลย
ดิน
มันเป็นหินหลาตั้งแต่กระแตกออกแต่กันย่างนี่ตีนนี่บาดเบิด
หินหิน หินทางน่ะเป็นแนวนั้นแม่นบ่
อืม
แม่น
บาดตีนกับพุงอันนี้นี่นะ
มันแตกแล้วก็บาดแล้ว
ระระวังห้อยกับผูดหนึ่ง
โอ้
ห้อยปากกวางมันใหญ่ๆๆเอา
แม่ว่าไปเยื่องเด้เป็นหน่วยเลียเลียเลียถามว่าหอยหยังม่วนหอย แม่นบ่หอยโขง คันหอยโขงมาเก็บเมื่อก้อยนะนางว่ะ
ให้ปากกวางปากกวางกินข้าวด่วนๆแล้วเต็ม
ห้อยกัดเขาห้อยเสือเออ
มันจะ ทั้งเฮาเอาไผเอามาปล่อยเขาก็ไหม
อืม
เออ
บ่มีเบิดทงนี่ไปหลอกมึงดูหอยน่ะขยะกับหอยหยังก็บ่มี
มันห้อยโขงก็ยังบ่มีสิกินนะพ่อเสี่ยวเอ้ย
อืม อืม
คนตกใหม่เขาลงมาเก็บเบิด
เออ
ลองเอามาปล่อยได้หลาย
บ่ยังดอกก็กินเบิดนะเขาก็หายแล้วเนาะมาปล่อยกันเนาะ
ปล่อยเขา
ลืม
อ่ะมันบ่กิน
ไหมโหนั่นเขาประกาศ
เออ
ข้าวมันบ่กินข้าวแล้วค่ะ
นะ เขาจะมาปล่อยไปปล่อย
ห้อย
ที่จะห้อยโขง
ห้อยขี่กระต่าย
โอ้เพิ่นว่าห้อยขี่กระต่าย
ห้อยโขงมันก็บ่กินแล้ว
อืม
บ่เลย
ห้อยโขมันบ่กิน
อืม
มันก็บ่กิน
ห้อยโข
หอยโขงกับหอยขี้
มีคนแล้วกิน
หอยโขง
กระต่ายอันเดียวกันนั่นแหละ
หอยโขงมันบ่
เออ
อันนั้นได้หอยโขงหอยปังแม่นมันสิกิน
อื้อโขงกับโขงขี่กระต่ายกับขี่กระต่ายและขี่กระต่ายซ้ำโปรตีนเฮา
ถ้าบ่มือ
ว่า
อืม
อันนี้ขี่กระต่ายสิเป็นหน่วยได้หลาย
เลยล่ะ
เออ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 
ห้อยโขมันสิเกี้ย
ห้อยโขงสีใหญ่แซ่บ
ห้อยโข
ทางนี้ก็เอิ้นหอยโขงเบิดแล้ว
ขี่กระต่ายก็แซ่บ
มันมีหลายหอยบ่ทางน่ะ
สามหอย
อืมอืมอืม
หอยปากกวางหอยโขงหอยกระต่าย
อหลีตินะ
เอา
ขี่กระต่าย
พี่น้องเอ้ยบาดนี้ก็สิได้แยกย้ายกันหาอยู่หานอนมื้อลูกแต่ดึกแต่เช้าเตรียมเดินทางพี่น้องแต่เฮาเดี๋ยวลงปากเซอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ตั้ง
แต่งงานบ่แต่งงานให้เที่ยว
เออสิไปอันงานผูกคอต่อแขนเสี่ยว
จัดงานให้เสี่ยว อืม
สิลงไป งานผูกแขนเสี่ยวพี่น้องเอ้ยเอากันจนลูกสองเพิ่งสิได้มาผูกแขน
ยังบ่ได้ขอบ่
<laughs> ยังบ่ได้ขอโอ้ย
หัวใหญ่เราผู้เห็นไม่เห็นเรา อยากแล้วว่ะ ลูกสองคนแล้วก็เวทีบ่ว่ะ
เอาแน่นะ
ถ้าบ่แค่ว่าบ่ได้ขอได้ยังมาอยู่ซื่อโอ้โห
ที่ไหน
แม่นความลาวา
อืมแต่เราไปสิไปหูยังเนาะเราไปสิไปหูน้ำเฮาบ่ อ่ะพี่น้องก็แยกย้ายบัดนี้หาอยู่หานอน
เราเห็นแล้วเรายังย่ำอยู่นะ
ให้หมอ
มายังเว้ย
ไปแม่เหม็นไปแม่หมด
อีหนาวมึงไผหมอปิดแก๊สด่วน
คือว่าใส่หน่อยโอ้เห็นบ่
อืม มาสิต้มเม็ดกินบ่เป็นตากินซ้ำบ่
มีแต่ว่าไปกินเองเด้อตัวนี้
อืม
หอมดีแน่
เออตัวนี้อันตัวอันนี้เอามามันไพ่ไปหมอพี่ตัวอีซีเอามานี่นั่นแหละหอมๆ
นี่ห้องใหม่มา
ดีแต่ว่า
คันมันอันนั้นลูก
พอดีหอมจากกันกับเห็ดปวกเลย
ดูดีหอม
อืม
คันมันอันนั้นเย็นน่ะพากันหายเด้อลูกเอ้ย
กูจะจกกูก็อย่ามันด่าจักหน่อยจังสิซิม
เฮ็ดมันแล้วเรียบร้อยแล้วจัง
สำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เล่า
โอ้บ่ได้ใหม่แม่มันกำลังควัน
อืม
เอาไว้